ข้าวต้นใหญ่ไม่ต้องกลัวไงก็ดี
ค่ะ
ชีวิตชาวนานะ
จริงๆแล้ว ที่พี่ยุทธบอกว่าตอนแรกข้าวพันธุ์นี้มันจะเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยใช่ไหม
เตี้ยมากข้าวพันเตี้ย
หรอ
แต่เที่ยวนี้ทำไมถึงสูงจังนะ
พี่ยุทธไม่เห็นว่าข้าวของพี่ยุทธเนี่ยลักษณะจะไม่เห็นมีข้าวล้มเลยใช่ไหมคะแต่ไอแปลงข้างๆนี่ของพี่ยุทธหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ของญาติกันนะ
อ๋อแต่ว่ามันจะมีข้าวล้มเนี่ยทำไมอะคะทำไมเราถึงแตกต่างกัน
ใช่ครับ เพราะเขาใช้บานเย็น 5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย
ความใจดีสร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดี
พี่ยุทธคะนี่คือลักษณะข้าวที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะลักษณะของมันคือเป็นยังไงบ้างคะพี่ยุทธ
ครับครับ ใบจะตั้งนะต้นจะแข็งแรงเนี่ยเราดูก็รู้ว่ามันจะสวยมากอ่ะ
ค่ะ อ่า
ถ้าลักษณะของรากนี่จะยาวมาก
ค่ะแต่ตอนนี้ดึงมาให้ดูไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ขาว ดึงไม่ได้แล้วมันแข็งแล้ว
แข็งแล้วอ๋อ
ดินมันแข็งแล้ว
เห็นบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนการดูแลจัดการใหม่แล้วช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจากอดีตกับตอนนี้เป็นยังไงมีการเตรียมดินมีการดูแลจัดการยังไงบ้างคะ
เตรียมดินก็ยังเหมือนเดิมนะตอนนี้ใช้สารปรับสภาพดิน
ใช้ยังไงอะคะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตั้งแต่การปลูกข้าวเนี่ยเราเอามาใช้ยังไงบ้าง การใช้
ที่ผมใช้อยู่นะคือ หลังจากหว่านข้าวแล้ว
ค่ะ
หนึ่งคืนนะ แล้วรุ่งเช้าเราจะฉีดคุมหญ้าเงี้ยเราก็ใช้สารตัวเนี้ยผสม
อ่า
ฉีด ก็ยาคุมหญ้าไปเลยยาฆ่าหญ้าเงี้ย
อ๋อแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าละ
ใช้ก็ใช้ยาคุมหญ้าเฉยๆเงี้ยหญ้ามันจะไม่เกิดขึ้นเงี้ยมันก็ไม่
อ๋อเหมือนเอาไปผสมกันใช่ไหมคะอ๋อแล้วหลังจากนั้นทำประมาณกี่วัน เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เราก็ดู ก็เปลี่ยนแปลงนะมันจะไม่มีผลกระทบต่อข้าวเลย
อืม
ข้าวนี่จะโตไวมาก อาทิตย์เดียวเนี่ยจะแตกถึงใบสองใบสามแล้ว
อันนี้คือพี่ยุทธตั้งใจดูมันหรือว่าเราเห็น
ตั้งใจดูตั้งใจดูเลย
เหมือนว่าเราเปลี่ยนแล้วเราก็ตั้งใจดูใช่ไหมคะ
ใช้เพราะปกติเราใช้สารเคมีฉีดเปล่าๆเงี้ยเราจะรู้เลยนะข้าวเราจะเหลืองเลย
อ่า ค่ะ
หน่อข้าวเนี่ยจะเหลืองแบแดงข้าวจะไม่โต
อ่า ค่ะ
แต่นี่ข้าวไม่มีปัญหาอะไรเลยข้าวจะแทงหน่อขึ้นมาเขียวเลย
ก็คือ2 วัน พอ2 วันเสร็จเรามีการฉีดเพิ่มเติมไหมคะ
ยังไม่ฉีดแล้วก็ปล่อยให้แห้งไป
ทำไงต่อ ค่ะ
และอายุข้าวประมาณสัก15 หรือ 20 วันเนี้ย
อืม
เราจะใส่ปุ๋ยแล้วนะ
ค่ะ
เราก็ฉีดสารตัวนี้เข้าไปอีกเที่ยว
อ่า
ปกติเราจะใส่ปุ๋ยเยอะมาก เที่ยวแรกนี่ผมจะใส่ลูกนึงนะต่อไร่แต่เห็นข้าวมันเขียวอยู่ผมก็เอาแค่15
ค่ะ
โล 20 โลพอแล้ว
อ๋อส่วนใหญ่ที่เขาฉีดนี่คือเขาฉีดไปตามทั่วเลยหรือว่าฉีดไปเฉพาะที่โคนมัน
ต่อไร่ ก็ทั่วเลย ทั่วบริเวณแปลงนาเลย
ทั่ว พี่ยุทธคะมิ้นขอถามถึงเรื่องอัตราส่วนหน่อยจาก2 วันที่เราใช้เนี่ยเราใช้ยังไงอะคะอัตราส่วนของสารปรับสภาพดินเนี่ย
ก็คือใช้สารปรับสภาพดินนะ
ค่ะ
หนึ่งซองก็ประมาณ20 กรัม
อ่า
ผสมกับน้ำ
น้ำเท่าไหร่
50 ลิตร
ค่ะ
ฉีดพื้นที่ประมาณ1 ไร่อ่ะ
หนึ่งซองต่อ1 ไร่
ประมาณนะ
แสดงว่ารอบแรกเราก็ใช้ประมาณ12 ซองเพราะว่าเรามี12 ไร่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อแล้วก็ฉีดพ่นไป
ก็ฉีดพ่นไป
ค่ะแล้ว15 วันนะคะใช้เหมือนกันไหมคะ
ก็ใช้เหมือนกันเหมือนของเดิมเพราะข้าวยังดูสภาพสิเขียวมากอ่ะ
อ่า
เขียวมากโตข้าวโตไวมาก
ค่ะพี่ยุทธคะนอกจากการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยเห็นบอกว่าตอนแรกก็มีปัญหาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชเราได้ใช้สารปราบแมลงพวกนี้อีกไหมอะคะ
ใช่ สาร ปรับแมลงพวกเคมีก็ไม่ได้ใช้เลยนะ
อืม
มี พี่เขาแนะนำสารตัวหนึ่ง
ค่ะ
คือเป็นอะไรล่ะผมก็เรียกไปถูกแล้วกรดอะมิโนหรืออะไรเนี่ย
อ๋อมันคือปราบศัตรูพืชใช่ไหม
ก็ใช้ ใช่มันป้องกันไง
ค่ะ
ก็มาฉีดพ่น
อ๋อ
ระยะข้าวประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ก็คือหลักๆใช้ประมาณกี่อย่างคะเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่3อย่างนะที่ใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ แต่หลักๆที่เราเห็นผลได้ชัดเลยก็คือสารปรับสภาพดินที่พี่ใช้2รอบเลยใช่ไหม
เห็นได้ชัด
แล้วหลังจาก2รอบเนี่ยเรามีการวางแผนว่าจะต้องใช้อีกกี่วันนะคะพี่ยุทธ
ก็มีข้าวอายุ60วัน
ค่ะ
ก็ใช้สารเพิ่มเร่งผลผลิตนะเพิ่มผลผลิต
อ่า ค่ะแต่ตอนนี้ใช้ยังไม่ได้ใช้
ใช้แล้ว
ใช้ไปแล้วอ๋อแสดงว่าใช้มา3รอบแล้วใช่ไหมคะ
อ่าครบแล้วเนี่ย
แล้วใช้3รอบเนี่ยอัตราส่วนเท่าที่รอบ1รอบ2ไหม
ก็เท่าเดิมอ่ะ
ค่ะ
เพราะสารปะไอ เพิ่มผลผลิตนี่มันจะ30
ค่ะ
กรัมต่อหนึ่งซองนะแต่
อ่า
จะใช้ปริมาณน้ำเท่าเดิม
อ๋อและไอตัวสารปรับสภาพดินก็ใช้รอบ3เหมือนกันใช่ไหมคะ
สารปรับไม่ได้ใช้นะครับมันใช้แค่2เที่ยว
ใช้ไหม อ๋อก็คือว่าใช้สารปรับสภาพดินรอบ1และรอบ2พอรอบ3เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปใช้อีกแบบหนึ่งแต่ก็ยังเป็นอินทรีย์อยู่ใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่อินทรีย์อยู่
อ๋อแล้วเรื่องผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราใช้สารปรับสภาพดินเนี่ย
ก็ดูแล้วก็น่าพอใจนะ
อืม
มันเป็นถึงจะไม่เต็มที่เพราะเราเพิ่งเริ่มใช้อยู่
ค่ะ
เรายังไม่รู้หลักการที่จะใช้ให้ถูกต้องยังไงนะ ก็จัดว่าดีอ่ะ
อ่า พี่ยุทธมิ้นเห็นว่าข้าวของพี่ยุทธเนี่ยลักษณะจะไม่เห็นมีข้าวล้มเลยใช่ไหมคะแต่ไอแปลงข้างๆนี่ของพี่ยุทธหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ของญาติกันนะ
อ๋อแต่ว่ามันจะมีข้าวล้มเนี่ยทำไมอะคะทำไมเราถึงแตกต่างกันพี่ยุทธได้เปรียบเทียบไหม
เพราะเขา ใช้ยูเรียเยอะอ่ะเขา
แล้วของเรามีไหมเนี่ยที่ล้มอะ
ไม่มีนะ
อ่า
ดูตลอดไม่มีนะข้าวล้ม
ค่ะ
เพราะข้าวนี่ใบมันจะไม่เขียวดำนะ
ค่ะ
ดูแปลงข้าวเขาจะเขียวดำเลยอ่ะ
อ่าใช่
ลักษณะเขียวดำเนี่ยมันจะเฟ้อฟ้าต้นมันจะอ่อน
อ๋อ
เขาจะใช้ ปุ๋ยยูเรียเยอะแต่นี่ไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ อ่าฮะแล้วอย่างข้างๆเนี่ยเห็นว่ามีข้าวดีดด้วยของเรามีไหม
ก็มีแต่ก็น้อยอะนะ
อือฮะ
ยังน้อย
ค่ะ
ของเขาเยอะมาก
เหรอแล้วแต่ก่อนของเราเยอะไหมข้าวดีดเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
แต่ตอนนี้น้อยแล้ว
ก็ไล่เลี่ยกันเหมือนกันพื้นที่มันจะเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ตอนนี้คือน้อยลงแล้วใช่ไหมคะ
คือว่า น้อยลง
ยังไงบ้างน้อยลงยังไงบ้างคะพี่ยุทธ
คือแบบจะออกรวงมาเงี้ยมันจะ เน่าอ่ะ
อ่า
มันจะเน่าไปเองยังไงก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แบบท้องมันจะแตกเองอ่ะ มันก็เน่าไปเลยมันก็ไม่ขึ้น
อ๋อ แล้วอย่างนี้มีแนะนำข้างๆบ้างไหมคะให้มาใช้เหมือนเรา
ก็บอกเขาก็ถามใช้อะไรใช้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ใช้เนี่ยลองดูก็
<laughs> ค่ะ
บอกลองใช้ดูก่อน
อ๋อแล้วเนี่ยข้าวของเราครบ60วันแล้วใช่ไหมคะพอ 60วัน3รอบแล้วที่พี่ยุทธเล่าให้ฟัง
อ่า อ่า
หลังจาก60วันเราทำยังไงต่อ
ทีนี้เราก็ดูแลไง
ค่ะ
บำรุง
บำรุงด้วยอะไรไหม
ก็ตัวเพิ่มผลผลิตเงี้ยเราก็ดูแล ฉีดไปเสร็จแล้วทีนี้ดูน้ำดูท่าอะไรให้มันดี
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดอะไรอีกแล้ว
อ๋อก็พอแล้ว
เราก็รอเก็บเกี่ยว
พี่ยุ้ยคะนอกจากข้าวดีดที่มีน้อยลงแล้วค่ะลักษณะอื่นๆมีอะไรอีกบ้างอะคะที่มันดีขึ้น
ก็ผลผลิตนะเราก็ดูว่า ผลผลิตน่าพอใจ
ค่ะ
เพราะข้าว60 วันแล้วเราก็ท้องออกแล้วนะ
อ่า แล้วลักษณะของลำต้นนะคะดีขึ้นไหม
ก็ดีอ่ะแข็งแกร่ง สูง ข้าวต้นใหญ่ไม่ต้องกลัวไงก็ดี
อ่า ค่ะ
ชีวิตชาวนานะ
จริงๆแล้วที่พี่ยุทธบอกว่าตอนแรกข้าวพันธุ์นี้มันจะเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยใช่ไหม
เตี้ยมากข้าวพันเตี้ย
หรอ
แต่เที่ยวนี้ทำไมถึงสูงจังนะ
อ่า
ผมก็คิดว่าคงเป็นสารปรับสภาพเนี่ย
ค่ะ
เพราะทำมาหลายเที่ยวแล้ว
อันนี้กี่วันแล้วนะคะพี่ยุทธ
ข้าวอันนี้ตอนนี้อายุก็90 วันแล้ว
90 วันอีกประมาณกี่วันเราถึงจะเก็บเกี่ยวอะคะ
ก็ไม่น่าเกิน15 วันนะ
15 วัน อืมคิดว่าผลผลิตที่ได้ในตอนนี้จะเป็นประมาณเท่าไหร่ ได้คิดไว้ไหมคะ
ผมก็คิดนะผมก็ว่าไม่ขาดละเกียนนึงอ่ะ
ไม่ขาด
เพราะข้าวเกียนนึงมันไม่มากมายอะไรหรอกลักษณะต่อไร่นะ
อ่าฮะ ค่ะแล้วก่อนหน้านี้อะค่ะมันคิดว่ามันจะมากน้อยกว่ากันแค่ประมาณเท่าไหร่
มากน้อยนี่ผมก็ว่ามันใกล้เคียงกันนะแต่การ
ค่ะ
ลงทุนเนี่ยมันผิดกันเยอะ
อ๋อเราจะมาวัดกันที่การลงทุน
การลงทุนเนี่ยมันผิดกันเยอะ
มันผิดกันเยอะยังไงคะพี่ยุทธ
คือ แต่ก่อนเนี่ยผมใช้เคมีเยอะไงค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยมากจำนวนมาก
ค่ะ
นะ
อืม
12 ไร่ผมใช้ปุ๋ย30 ลูก
โอ้เยอะอยู่นะ
มันก็มากนะแต่ตอนนี้ผมลดเหลือแค่15
ค่ะ
ลูก16 ลูกแค่นี้เอง
อ๋อครึ่งหนึ่งเลย
และตัดปัญหาเรื่องยาฆ่าแมลง
ค่ะ
เพราะไม่ได้ใช้เลย
เออ
ก็เนี่ยมันก็
หลักๆเลยคือลดต้นทุน
แล้วต้นทุนแต่ผลผลิตใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะค่ะจากผลผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะกว่ากันมากแต่แน่นอนว่ามิ้นเชื่อว่ามันจะต้องเยอะกว่ากันมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ยุทธแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่สามารถเห็นได้ชัดก็คือการลดต้นทุนลดด้วยครึ่งต่อครึ่ง
ก็คาดว่านะ
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามาพูดคุยกับคนที่มาแนะนำให้พี่ยุทธใช้สารปรับสภาพดินกันดีกว่า
แน่นอน ใช่ ครับ
ว่าเขาเนี่ยมาแนะนำพี่ยุทธทำให้พี่ยุทธใช้ได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับคนที่ให้คำแนะนำกับพี่ยุทธเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินกันนะคะคุณผู้ชม
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น